สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม W&N Betta Home นะครับเดี๋ยววุฒินะครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ผมก็มาทำ คลิป ปล่อยปลา ไม่ใช่ ทำคลิปอนุบาลเอาลูกปลามาปล่อยในที่กว้างนะครับ เหมือนเดิมเอาลูกปลากัดเรามาปล่อยในที่กว้างนะ <coughs> เมื่อวานนี้เราเทกันไป4บ่อ วันนี้ ผมยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะ ผมยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีก2คอกสิ แต่วันนี้ ก็มันได้ไข่นะครับลงไป6ได้ไข่ไม่เท่ากันนะครับ ได้ไข่วันเว้นวันนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มาถึงแล้วครับ เมื่อวานนี้จะมีนะ <coughs> จะมี <coughs> บ่อแต่ละบ่อครับเมื่อวานนี้เต็มนะยันถึงตรงนู้น ใครที่ไม่ได้ดู คลิปแรกก็กลับไปดูได้นะครับในช่องนะ วันนี้ผมจะมาปล่อย คอกนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาปล่อยคอกนี้นะ ก็ ลูกปลาก็เริ่มออกจากวอร์ด ว่ายกันเรียบร้อยนะครับ คอกนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นดำนะครับ ดำมุกทองนะครับ มาครับ นี่แช่ไว้30 นาทีนะแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับอย่างน้อยนะครับเอาชัวร์นะชัวร์เลยนะ ก็ นะครับ เห็นกันไหมเอ่ยนี่นะครับนี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ จะพาไปดูลูกปลาที่เราเทกันเมื่อวานด้วยนะครับนะที่เท ในคลิปเมื่อวานนี้นะใครที่ยังไม่ดู ไปกดดูได้เลยนะครับ นี่เทแล้วครับ แก๊กแก๊กแก๊กหน่อย เทไป ไปแล้วครับผม แล้ว ก็บ่อนี้ไม่ใส่ฟางไว้ก็เดี๋ยว นะครับเดี๋ยว ทิ้งไว้สัก พักหนึ่งอีกสักประมาณ10 นาที20 นาทีก็มาใส่ฟางนะครับใส่ฟางเสร็จแล้วก็ใส่ รอสัก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับมาใส่อาหารให้ลูกปลาเนาะ ข้อนี้ มาดูครับลูกปลาก็จะว่ายนะ ไม่ต้องกลัวมันจมน้ำหรอกครับเนี่ย ครับนะแล้วก็ขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ย เป็นปลานะครับถ้ามัน ว่ายไม่ได้ก็ปล่อยมันจมไปเลย นี่ก็ yellow ครับตัวนี้เป็นตัวเมีย yellow นะจะเอามาเทียบแล้วจะทำ เป็น yellow มุกทองนะนี่ copper มุกทอง เป็นแผ่นๆเลยเป็น dot ๆจะมาเทียบนะครับ ยังไม่ได้ตัดตัวผู้มานะ นี่ก็เป็น Red Galaxy มุกทองนะครับ ดูนะตัวเมียก็เป็นหูดอยู่เดี๋ยวผมว่า <coughs> เดี๋ยวผมจะลงรัดแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาออกไปรักษาอีกรอบนะครับ ตัวผู้ทองจะจ๋าเลยนะนี่นะของนี้นะ ทองไหมทองไหม มาอัปเดตเมื่อวาน ลูกปลาเมื่อวานกันนะว่าวันนี้ ยังมีชีวิตรอดกันอยู่ไหม ไม่รู้ว่าพวกพี่ๆจะเห็นกันหรือเปล่า อยู่ไหนเอ้ยลูกๆนี่ครับ เห็นปะเห็นปะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะจมน้ำเขาจะเป็นอะไร นะ นี่นะครับนี่นะ ก็นี่ข้อเมื่อวานที่เราเยอะ เป็นนิลมังกรนะครับที่ว่าได้เยอะเมื่อวานเยอะมากๆข้อนี้นะเห็นไหมโอ้โห พ่อเขายังอยู่ข้างล่างนะไม่ได้เอาพ่อออกนะครับนะเอาพ่อเขาเลี้ยงไว้ เอามาอัปเดตให้ดูนะว่าลูกปลาเขาไม่จมน้ำอยู่แล้วนะครับนะขอแค่ว่าเขาว่ายขนานโลกตอนที่เราเทลงไปนะครับ <coughs> ก่อนที่เราจะมาเทบ่ออนุบาลเนี่ยคือต้องให้เขาว่ายขนานโลกก่อนนะ นี่นะครับนะ นี่ต่อไปเป็นนี่นะครับ Red Galaxy Copper นะ นี่นะลูกปลาครับ อยู่ก็จะกระจายเนาะเพราะวันนี้ก็เริ่มให้อาหารละ เริ่มให้อาหารแล้วนะครับ เต็มกระมังไปหมด พ่อก็ว่ายอยู่ข้างล่างนะ มองไม่ค่อยเห็นพ่อหรอก โอเค เดี๋ยว ผมจะพาพอลูกปลาอายุ10 วันผมก็จะมา อัปเดตให้พวกเพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีคลิป ทำน้ำเขียวเลี้ยงไรแดง ใครที่ชอบกดติดตามรอได้เลยนะครับกด Subscribe ติดตามรอได้เลยนะ พรุ่งนี้บ่อนี้นะ ไรแดงยังไม่หมดหรอก แต่สภาพน้ำหมดแล้ว สภาพน้ำของน้ำเขียวหมดแล้ว คือผมต้องทำน้ำเขียวใหม่แล้วพรุ่งนี้ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำบ่อนี้นะครับก็จะได้อัดคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูด้วย แล้วก็จะทำทั้งในบ่อนี้แล้วก็ จะทำในกระมัง20 ลิตร 20 ลิตร 20 ลิตร มา20 ลิตร อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ อ่ะกระมังนี้ก็ได้ครับ กระมังนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ20 ลิตรนะประมาณ15 หรือ18 ลิตรนี่แหละกระมังนี้เดี๋ยวจะทำให้ เพื่อนๆดูแล้วก็เพื่อนๆจะได้เอาไปทำตามได้นะครับ <coughs> ก็วันนี้ก็ มาเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็คือตัวเมียรอนะตัวเมียยังรออยู่ก็เดี๋ยวจะเอาตัวผู้เนี่ย จากคอกนี้นี่แหละ ไปเทียบไว้ ลูกก็โตแล้วนะ โอเคครับถ้ายังไงคลิปนี้ขอปิดไว้นะครับนะ ถ้า เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ผมจะอัพคลิป ทุกวัน อาจจะอัพทุกวันนะครับถ้าเกิดใครอยากให้ผม ทำคอนเทนต์อะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะ คอมเมนต์มาได้เลยนะใครอยากรู้อะไรถ้าเกิดผม รู้ผมก็จะตอบให้นะครับนะ โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ